สวัสดีครับพี่น้อง ทำงานเสร็จแล้ววันนี้ พอดีไม่มีอะไรทำก็เลยนึกขึ้นได้ว่า ช่วงเวลาว่างๆเราก็เคยที่จะ เขียนกลอนแต่งเพลงอะไรบ้างมานิดหน่อย แล้ววันนี้รู้สึกว่าอากาศข้างนอกฝนตก นึกครึ้มอกครึ้มใจนะครับก็เลยจำเพลงที่ตัวเองแต่งได้ก็เลยอยากเอามาร้องให้เพื่อนๆได้ฟังกันว่า เนื้อหาสาระของเนื้อเพลงมันพอที่จะไปวัดไปวาได้ไหมอีกประการหนึ่งก็คือ เพื่อที่จะเอาวิดีโอชุดเนี้ยเป็นลิขสิทธิ์ของตัวเองแล้วกันเผื่อใครอยากได้เนื้อร้องไปทำทำนองเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าตัวเราเสียงไม่ค่อยดีนะครับแต่มีใจรักในการแต่งกลอนแต่งเพลงอะไรประมาณนี้ก็อยากจะฝากเนื้อร้องพร้อมทำนองคร่าวๆเอาไว้ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆหรือว่าใครที่สนใจติดต่อเอาไปทำดนตรีก็ยินดีครับ ชื่อเพลงที่แต่งนี่มีมีมีหลายเพลงแต่เพลงที่จะร้องตอนนี้ก็คือเพลง ต้นทุนชีวิตฉันผิดใจเธอครับผม ก็เริ่มเลยนะครับ ต้นทุนชีวิตฉันผิดใจเธอ เป็นข้อเสนอ จากเธอให้เราเลิกกัน รักมาหลายปี เธอขอตัดความสัมพันธ์ สาเหตุจากฉัน จบกันเพราะฉันหมดทุน ฉันจนใช่ไหมตอบจากใจเธอ ถึงได้เสนอ เงื่อนไขปัจจัยของฉัน ตั้งตัวไม่ได้ ตั้งใจจะรับให้ทัน เมื่อลมเธอเหยียบซ้ำกัน จากจรขอถอนก่อนลา ฉันมันจน ต้นทุนไม่มีเธอจึงตีจาก เหลือไว้เพียงซาก ความหลังเศษรอยน้ำตา หากมีทุนใจ คงไม่ชอกช้ำอุรา นี่เราไร้วาสนา ดังกาไร้คนจนใจ ต้นทุนบางๆ น้องนางจึงไม่เฝ้ารอ ฉันจึงอยากขอต่อต้นทุนช่วยหนุนแรงใจ แม้ฉันมันจน จะเอารักเป็นดอกเบี้ยใจ หากแม้นว่ามีกำไร จะยกหัวใจให้เธอหมดเลย ฉันมันจน ต้นทุนไม่มีเธอจึงตีจาก เหลือไว้เพียงซาก ความหลังเศษรอยน้ำตา หากมีทุนใจ คงไม่ชอกช้ำอุรา นี่เราไร้วาสนา ดังกาไร้คนจนใจ ต้นทุนบางๆ น้องนางจึงไม่เฝ้ารอ ฉันจึงอยากขอต่อต้นทุนช่วยหนุนแรงใจ แม้ฉันมันจน จะเอารักเป็นดอกเบี้ยใจ หากแม้นว่ามีกำไร จะยกหัวใจให้เธอหมดเลย ขอบคุณครับ